แล้วโอ่งมังกรเหรอ
คุณช่วยเดินมาเร็วเอฟมาเร็วเอฟเอฟมาเร็ว มาเร็ว คุณลุงโทษนะคะเศรษฐีสมัยก่อนสภาพแบบนี้เหรอคะ
คนอื่นมาได้แล้วสะอาดแล้ว
วัดภูตะเภาทองนะคะ
จ้าแล้วภูตะเภาแก้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออจริงด้วย
อยู่ในน้ำตะเภาแก้วยังไม่ได้ขึ้นมา
เอาเหรอชาละวันยังไม่ปล่อยมาเหรอ
ก็
ก้อนหินที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี้ยก็จะคล้ายๆกับเรือสำเภาทองและเราก็จะมีฝ่ามือแดงอายุ สองพันห้าร้อย ปีถึง สามพัน ปี
แป๊บนึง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 งูเหรอ
ใช่ครับงูไอเรือสำเภานี้คือมันตั้งอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เดิมตามธรรมชาติของมันอย่างนี้เลย
ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลย
หรอ
ค่ะ
มันเหมือนมันมันโดนซ้อเหรอหรือมันยังไง
เออมันทำไมมันถึงแบบเป็นร่องออกไปได้
ก็หลายๆหลายๆนักวิชาการที่มาท่านก็สันนิษฐานว่าที่นี่อาจจะเคยเป็นทะเลมาก่อน เกิดการอะไรของเปลือกโลกอะไรประมาณ
ระดับน้ำไม่แล้วอาจจะประมาณนี้แล้วแล้วมันก็โดนซ้อบ่อยๆซ้อหรอ
มันก็เลยกลายเป็นร่อง
ค่ะ
แล้วมันไม่หล่นลงมาด้วยเนาะมัน
ไม่มีหล่นค่ะก็จะ แบบนี้
อุ้ยอันนั้นที่แล้วใหญ่เลยอ่ะ
ตรงถ้าถ้ามาที่วัดภูตะเภาทองแล้วจะมีที่รอดอยู่คือถ้าท่านมาแล้วไม่รอดคือท่านมาไม่ถึงวัดภูตะเภาทอง
ต้องอธิษฐานอะไรก่อนรอดไหมคะ
ขอให้
ไม่ มาแล้วไม่รอดก็คือตายนะ
ก็คือตายมาแล้วไม่รอดก็คือตายไม่ใช่แม่คนละรอด
อ๋อคนละรอดเหรอ
ต้องอธิษฐานอะไรก่อนรอดคะพี่องุ่น
ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ไหนรอดตรงไหนดูสิ
น้องสาวต้องสาธิตมา
รอดตรงไหน
น้องสาวต้องสาธิตหน่อยไหม
เป็นตัวแทนเจ็ดเซียนหน่อยแม่
ถ้าฉันไม่รอดเหลือหกเซียน
แม่แล้วมันรอดรูไหนได้บ้างรูนี้รอดได้ไหม
ตรงนี้น่ะจะจะเป็นแบบที่ว่าเวลาประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นและจะลอดผ่านปล่องตัวนี้เลย
อ๋อ
จะทำให้ภาพตรงนี้สวยงามมาก
มึงแล้วมีคนมารอดจริงนะจนหินมันหมดแล้ว
ใช่หินแบบเงามากเลยอ่ะ
เราอธิษฐานเราขอพรขอโชคในสิ่งที่ต้องการหน้าที่การงานเรื่องโชคลาภเรื่องสุขภาพอายุจะยืนยาวเหมือนเรือตะเภาทองที่จอดอยู่ตรงนี้ถึงสองร้อยสี่สิบล้านปี
แล้วความรักจะยืนยาวด้วยไหมคะ
ครับความรักก็ยืนยาว
โอเค
ไม่เจ็บไม่จน
เน่ไปรอดดิทำไมอ่ะ
มันทำไมทำไมเกี่ยงกันมันไม่เห็นน่ากลัวเลยเน่
ไม่เราอ่ะพอรอดเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะเจริญเรื่องการงานเดี๋ยวพี่ก๊อฟปรับตำแหน่งให้มึงเลย
เจ้านายจะได้รัก
ใช่
เปรียบเสมือนเราได้เป็นเจ้าของเรือซึ่งจะมีแต่ความโชคลาภร่ำรวยเงินทองเราสังเกตคนโบราณที่เป็นเจ้าของเรือตะเภาทองมีแต่เศรษฐีเท่านั้นนะครับ
นี่ไปเร็ว
กันนะครับ
นี่บอกว่าถ้างั้นไม่ต้องรอดสำเภาทองก็ได้บอกเจ้านายเลยก็ได้
ไม่
เจ้านายเลยก็ได้
พี่ก็บอกว่ามานี่มึงไม่ต้องรอดสำเภาทองหรอกแล้วพี่ก๊อฟทำสะพานโค้งเงี้ย
ฉันไปแล้วนะ
เราก็รอดพี่ก๊อฟ
อธิษฐานหรือยังเราอธิษฐานก่อน
อธิษฐานระหว่างก็ได้ใต้ท้องเรือ
ได้อ่ะไปน้องสาวไปหนึ่ง
โอ้ยแล้วไปโอ้ยหินมันลื่นน่ะมันดัน มันดันไม่ไปอ่ะ
อืมไปตึนตือเดินตึนเตอเดินเตอเดินตึนเตอเดินเตอเดินตึนเตอเดินเตอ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 
ไหนอะ
มึงอย่าเอาเข่าลงด้วยมันมองไม่เห็นทีวีมันมองไม่เห็นเข่าเอาเข่าลงด้วยเออ
โทษนะพอหงายไปอ่ะสภาพมันดูไม่ค่อยดีเหมือนกัน
คุณลุงโทษนะคะเศรษฐีสมัยก่อนสภาพแบบนี้เหรอคะ
คนอื่นมาได้แล้วสะอาดแล้ว
ก็คือให้น้องสาวไปก่อนจะได้เช็ดจะได้เช็ดพื้นไป ระหว่างทางอย่างเดียวที่อธิษฐานก็คือขอให้รอด
จริงๆสโลแกนของที่นี่ถ้าท่านไม่รอดท่านก็จะไม่รอด
แม่แม่ต้องพูดก่อนว่าว่าหลังหนูเหยียบตรงนั้นอะตรงตรงถนนปุ๊บอะเหยียบปุ๊บอะ ไม่ต้องพูดเลยว่าถ้าท่านไม่รอดท่านก็จะไม่รอดหนูจะได้กลับได้ทันอย่างเงี้ยนะ
ไหนไม่มาหรอ
อุ้ยไปได้ยังไงวะอี
มันเออ
เหมือนเรียนรอดอเลยอ่ะ
เหมือนนอนกระดึบกระดึบเหมือนกันนะ
พี่กอล์ฟเร็ว
สาธิตทั้งแบบหงายไปแล้ว แบบ
แหมดึงเข้าสาระเลยนะกลัวชุดเลอะสิโถ่เฮ้ย
มันเหลืออีกวิธีหนึ่งที่ยังไม่ได้สาธิต
ก็คือ
เดินอ้อมสิคะมึง
ไม้ปีนค่ะอีกหนึ่งวิธีคือปีน
อ้าวเหรออีกทีนึงต้องปีนเหรอ
ปีนข้ามมาค่ะ
ยากจัง
หินมันอยู่ได้ยังไงวะ
พี่กอล์ฟยังอยู่ได้
นี่ใครรอดมาจะสมหวังเรื่องความรักนะ
อ้าว
โอ้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งที่คุยกับกูไม่ใช่นะ
วิแรงมาก
เอฟต้องได้เอฟ
ราชบุรีมีแบบนี้เปล่า
ไม่มี
กูช่วยดึง
แล้วผมมังกรเหรอ
กูช่วยดึงมาเร็วเอฟมาเร็วเอฟเอฟมาเร็ว มาเร็ว
มีเร็ว
พี่องุ่นรอดมาเลยค่ะพี่
เหลืออะไรมีต้องการขออะไรที่มันเป็นความลับหรือเปล่า
ต้องให้พี่องุ่นเหรอรอดมาเลยค่ะให้หนูรอดพี่ต้องพี่องุ่นต้องรอดด้วย
อุ้ยจริงจริง
คือจริงๆ
แล้วพี่องุ่นบอกว่าครั้งแรกในชีวิตนะคะ
คือเวลา
หนูช่วยโอเค
ก็ก็จะแบบนี้นะคะเวลาที่เรารอดมาแล้วเราก็จะอธิษฐาน
อ้าวพี่องุ่นอ้าวไม่มีใครไหวเลยค่ะ
ต้องเอาใหม่ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เวลาที่มีนะท่องเที่ยวมาอะไรประมาณนี้ก็คือ เขาก็จะไปบูชาบูชาดอกไม้ก่อนแล้วก็มาแล้วก็มาอธิษฐานตรงนี้ตรงนี้เราก็เรียกตรงนี้ว่าเป็นสะดือเรือค่ะ
ยังไงทำบุญวัด
ค่ะถ้าช่วยทำบุญก็จะเป็นค่าไฟ
ออกมาก็ได้นะคะพี่หนูหนูเมื่อยแทน
แต่พี่ก็ดูชิวนะอ่ะรอดเรียบร้อยแล้วเราไปดูไหนต่อคะฝ่ามือแดงเมื่อกี้เราดูฝ่ามือแดงไปแล้วนิดนึง
ไหนอะฝ่ามือแดงยังไม่เห็นดูเลย
หล่อนกรีดคราบงูอยู่ไงหล่อนกล้าไปดูไหมเมื่อกี้ตรงคราบงูอ่ะ
อ้าวนั่นคือฝ่ามือแดงเหรอ
ใช่หลุดเข้ามานิดนึงไปดูอ่ะไปดู
ไม่กูเกิดกูสนใจแต่คราบงูอย่างเดียวเลยอ่ะ
เทยเที่ยวไทย